ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เย้ โอ้โหเรียกว่าแฟนคลับก็ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิมนะ เป็นไงบ้างคะพอเราประกาศไปแล้วว่าสี่คนของเราเนี่ยจะประกาศเป็นวงเนี่ย
ครับ
แฟนๆเขามี reaction ยังไงบ้าง feedback
ก็เวลาทีไปโพสต์รูปใน Facebook ใน
ครับ
Twitter อย่างเงี้ย
อืม
ก็มีเสียงตอบรับมาว่า
ทำยังไงครับ เดี๋ยวสอนผมด้วยนะครับ ทำไม่เป็นจริง
ว่าเฮ้ยสี่คนนี้มาจาก เอฟ หกก็น่ารักดี
ๆครับ
อืม
ครับผมว่าเวลาถ่ายรูปไปโปสเตอร์หรือว่าอะไรเนี่ยก็จะถ่ายรูปเก็บมาโพสต์ใน Facebook อะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นการแอบปล่อยแอบปล่อยภาพให้แฟนๆได้เห็นกัน
อ่
อ่า
แล้วก็ชมว่าน่ารักดีนะอะไรเงี้ย
า ครับ
หรือบางคนก็บอกว่าทำไปได้ไม่ใช่
ไม่อยาก
ไม่ใช่นะครับ
นี่แต่ว่าเราพูดคุยกันถึงเรื่องราวว่าการมารวมตัวกันแต่ละคนเป็นยังไงแล้วแต่อยากพูดถึงผลงานนิดนึงนะ
อืม
อ่าครับ
เพราะว่าเรายังไม่ได้พูดเลยแล้วเพลงเพลงที่ปล่อยออกมากำลังจะปล่อยออกมา เพราะว่าเห็นตอนนี้เนี่ยมีการปล่อยทาง
ครับ
ฮุก
ทางไหนเนี่ย
อ่า
อ่ามีการปล่อยท่อนฮุกออกมาแล้วใช่ไหมครับความยาว
ครับผม
หกสิบ วินาที
ครับ
ของอ่าสามารถฟังได้ที่ True Music
เพลงแปดนาทีครึ่งนะฮะถ้าถ้าเพลงหกสิบวินาที
ท่อนฮุกใช่ เดี๋ยวจะมียับยับให้ฟังด้วย
อ่า
อ่าเดี๋ยวเขาจะมียับยับเลย
จริงป่ะ
ใช่
ครับไม่งั้นเราก็คงไม่หิ้วกีตาร์มา
อ๋อนึกว่าถือมาโชว์
ไม่
เป็น prop เป็น prop
จริงๆว่าผมมีกีตาร์เป็นของตัวเองแล้ว
เอาไว้ตีคนในวงครับ
เราพยายามหาช่องทางในการขายของนะ
ครับผม
จริงๆเพลงเราก็มีมีชื่อว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจครับ
ครับ
ครับ
ก็แนวเพลงก็จะเป็นแบบป๊อปร็อกแล้วก็จะมี sound อิเล็กทรอนิกส์ก็คือจะแบบซนๆหน่อย
อืม ครับ
อืม
สนุกสนุกหน่อยฮะ
อืม
อ่าฮะ
ตามสไตล์พวกเราแล้วก็เอ่อเนื้อหาของเพลงเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าผู้ชายปากหนักครับคือ
อืม
ครับ
ในเรื่องของความรักแล้วเราไม่กล้าจะบอกเขาไปตรงๆ
อืม
ดูจากอาการเราแล้วกันว่าเออละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะ
อืมลาไว้ว่าให้รู้ว่ารัก
อ๋อ
คือจริงๆมีโค้งมีหลายคนไงครับก็ยังไม่พูดดีกว่ากักไว้ก่อน
ครับ อ๋อมีหลายคน
ฮะเพื่อนครับมีเพื่อนหลายคนฮะ
อะไรใครมีหลายคน อ๋อ งงมากเลยนี่เล่นกันเองนะเนี่ย
เออ
เข้าใจแล้วว่าทำไมถือกีตาร์มา
เขาต้องเอาไว้ตีเพื่อนจริงๆด้วยใช่ไหม
เอาไว้ตีเพื่อนจริงๆนะครับ
อ่า
แล้วซิงเกิลเต็มๆเนี่ยเราจะได้ฟังกันเมื่อไหร่
ซิงเกิลเต็มๆคิดว่าน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนหน้าครับ
ครับ
ครับผม
อืม
ก็ต้องรอฟังกัน
อันนี้ต้องอดใจรอนะฮะแต่ว่าวันนี้เห็นถือกีตาร์มาแล้วอ่ะโชว์สักนิดนึงแล้วกัน
คือเขาคันมือแล้วว่าเขาจับอย่างนี้เลยอะ
ได้เลยครับผมก็ อ่ะ
โชว์สักหน่อย
นะฮะ
โชว์สักหน่อยแล้วกัน
มีอุปกรณ์เสริมด้วยนิดนึง
โอ้โห
อ่ะอยากฟังไหมอยากฟังไหมขอเสียงหน่อยแล้ว
One two three four ฉันขอยืนยันว่ามีแต่เธอเท่านั้น ขอรับประกันว่ามีแต่เธอทุกนาที ถึงแม้ว่ามันไม่เคยจะบอกกับเธอเลยสักที แค่นี้น่าจะพอไหม แต่ถ้าเธอว่ายังน้อยไป น่าจะมีคำไหนดีกว่านี้ และจริงๆเธอคงรู้ดีคำนี้ ละไว้ในทางที่เข้าใจ เธอเท่านั้นที่เข้าใจ มีแต่เธอทุกนาทีเข้าใจ ถึงแม้ว่ามันไม่เคยจะบอกกับเธอเลยที่เข้าใจ แค่นี้น่าจะพอไหม แต่ถ้าเธอว่ายังน้อยไป น่าจะมีคำไหนดีกว่านี้ และจริงๆเธอคงรู้ดีคำนี้ ละไว้ในทางที่เข้าใจ
เออ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอ
เป็นเยี่ยงนี้ครับ
ง
เป็นเพลงฟังสบายๆแต่อยากฟังเวอร์ชัน
ครับ